สวัสดีครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการขายของออนไลน์ ผมจะมาอัดคลิปการแพ็คของให้ดูนะครับว่า มันต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนบ้าง แล้วก็ มีวิธีการแพ็คยังไงนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแก้วนะครับ แก้วเซรามิก แก้วเคลือบ แตกหักได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ผมจะแพ็คตัวนี้ให้ดูนะครับ ถ้าแพ็คไม่ดีเนี่ย มันก็แตกหักเสียหายได้จากการขนส่งนะครับ จากการแพ็คไม่ดี นะครับ มีโอกาสผิดพลาดได้ ทุกเมื่อ ผมก็จะบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ต้องมีกล่องนะครับ กล่องเราสามารถหาซื้อได้ที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับ กล่องไปรษณีย์จะเป็นกล่อง แบบเขาเรียกกล่องไดคัตนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดู โอเค กล่องไดคัตจะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นกล่องที่ กล่องชิ้นเดียวอย่างนี้เลยนะครับ วิธีการพับ ก็พับตรงนี้เข้านะครับ ด้านข้าง แล้วก็พับตรงนี้ พับตรงนี้ขึ้นนะครับ พับตรงนี้ลงไป ยุบตัวนี้เข้ามานะครับ หุบด้านข้างเข้า แล้วก็พับลงมานะครับ หลังจากนั้นตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่นะครับ ให้เราเอาตรงนี้เสียบเข้าไปในล็อกปุ๊บ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ ทำการซีลด้วยเทปใส อันนี้ก็คือกล่องชนิดไดคัต ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบไดคัตนะครับ ผมจะใช้กล่องอีกแบบนึง คือกล่องฝาชนนะครับ กล่องฝาชนก็คือกล่องสี่เหลี่ยมทั่วๆไปอย่างนี้นะครับ ที่เรียกฝาชน เพราะว่า เวลาพับลงไปนะครับปุ๊บ ฝากล่องปิดเข้ามาชนกัน ลักษณะนี้เรียกว่ากล่องฝาชนนะครับ ข้อดีของกล่องฝาชนก็คือสมมุติ ของ มันมีความสูง สมมุติแก้วตัวเนี้ยใส่เข้าไปแล้วมันสูงเกินขอบมานิดนึงเนี่ย เราสามารถเอากล่องอีกใบหนึ่งครับมาต่อ เพิ่มความสูงได้นะครับ มันจะใช้งานได้ยืดหยุ่นกว่ากล่องไดคัต ถ้ากล่องไดคัตเนี่ยเขาจะ fix เลยนะครับ fix ว่าคุณต้องใช้กล่องไซส์นี้กับของ ความสูงความกว้างเท่านี้ไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจแบบนี้มาเลยนะครับ โอเค ผมเลือกใช้กล่องแบบฝาชน เราก็สามารถหาซื้อกล่องพวกนี้ตามร้านค้าออนไลน์ได้นะครับ มีโรงงาน จำหน่ายอยู่เยอะหลายสิบเจ้าเลยนะครับ เราก็เลือกเจ้าที่ เรา ถูกใจนะครับ โอเคได้กล่องมาแล้ว ต่อไปก็เป็นเชือก เชือกตัวนี้เป็นหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อร้าน 20 บาท 20 ทั่วๆไปนะครับ ส่วนผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นม้วนใหญ่เลย ก็ซื้อมาพร้อมกับกล่องนะครับ ก็จะมีขายตัวนี้ม้วน 1 กิโลนะครับ มาตรฐานมันจะมี 2 มาตรฐานก็คือ เบอร์ 18 กับเบอร์ 30 ต่างกันที่เบอร์ 18 เชือกจะเส้นเล็กนะครับ เบอร์ 30 เชือกจะเส้นใหญ่ เชือกเส้นใหญ่มีข้อดีก็คือ เวลาเรามัดเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บมือนะครับ เชือกเส้นเล็กมันจะเจ็บมือ แต่ผมเลือกใช้เชือกเส้นเล็กเพราะว่า น้ำหนัก 1 กิโลเท่ากันเนี่ยเชือกเส้นเล็กมันจะได้ความยาวมากกว่านะครับ เรื่องเจ็บมือไม่เจ็บมือคือเรามัดไปเรื่อยๆ มันก็จะด้านหมดแล้วนะครับ มือผมด้านหมดแล้ว มีกล่องมีเชือกต่อไปก็เป็นเทปใสนะครับ ก็จะมีสีใสกับสีขุ่นนะครับ ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสม ต่อไปขาดไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้พลิกชีวิตเลยนะครับ เป็นตาราง ราคากับน้ำหนักนะครับ ก็การขนส่ง ทางไปรษณีย์ก็จะมีอยู่ 3 แบบธรรมดาลงทะเบียน EMS นะครับ EMS เนี่ยค่าส่งแพงสุดแต่ถึงเร็วสุด สำหรับลูกค้าที่ต้องการราคาประหยัดก็ส่งแบบธรรมดา ถึงช้าสุดแต่ประหยัดที่สุดนะครับ เราก็แนะนำลูกค้าได้นะครับ เราก็ต้องมีน้ำหนัก เปรียบเทียบกับราคาให้ดูนะครับ เวลาเราจะ แจ้งราคาของเราก็ควรจะชั่งน้ำหนัก ตัวนี้เป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับ น้ำหนักค่อนข้างตรง เราต้องชั่งกล่องชั่งของนะครับ แล้วก็บวก พวกกระดาษ พวก bubble พวกเชือกเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ 122 กรัม แล้วก็ต้องมาดู rate ละว่าส่งแต่ละอย่างเนี่ยราคาเท่าไหร่ เราก็แจ้งลูกค้าไปนะครับ ตาชั่งนี้ เรียกได้ว่าพลิกชีวิตเลยนะครับ แค่กรัมเดียวนะครับ ต่างกันกรัมเดียวเนี่ย ราคาต้นทุนอาจจะบวก 10 กว่าบาทเลยก็เป็นได้นะครับ 10 กว่าบาทเนี่ยบางคนบอกว่านิดหน่อย100กล่อง 10 กว่าบาทนี่พันกว่าบาทนะครับ ไม่น้อยนะครับผมแค่ 1 กรัมเท่านั้นนะครับ เราควรมีตาชั่ง สำหรับคนที่คิดว่าจะขายไปในระยะยาวนะครับ มีตาชั่งตัวนี้ก็จะช่วย save cost ได้ พอสมควรเลย มีตาชั่ง มีกล่อง มีเชือก มี เทปใสก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะแพ็คให้ดูเลย ก็ทำการ ปิดด้านท้ายก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ ผมใช้เทปใสเลยแล้วกันครับ ตลอด ปิดท้ายกล่องประมาณนี้นะครับ ปิดปุ๊บ จากนั้นเราก็แพ็ค เจ้าตัวนี้ด้วยกระดาษ หรือใครจะใช้ bubble ก็ได้ครับ bubble ก็คือแผ่นพลาสติกที่มันกดแล้วป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะครับ บางคนแพ็คแค่นี้นะครับ แล้วก็ ใช้พวกกระดาษหนังสือพิมพ์ยัด แพ็คปุ๊บปุ๊บส่งไปนะครับ แรปมัดเชือกเรียบร้อยไปถึงปลายทางลูกค้าแกะออกมานะครับ แตกนะครับเราคิดว่าเรา เซฟดีแล้วนะครับ แตกเพราะว่าอะไรนะครับ เวลาเราส่งไปเขาไม่ได้ดูแลของเราแค่ชิ้นเดียวนะครับ เขาอาจจะมีกล่องอื่นๆวางซ้อนทับเราขึ้นไปอีกนะครับหรือมีการโยน เรามองไม่เห็นนะครับหลังจากที่เราส่งไปแล้วเขาจะทำอะไรกับของเรา เราต้องแพ็คจากต้นทางให้ดีที่สุดนะครับ ทริคนิดนึงนะครับ สำหรับการจัดส่งของที่แตกหัก ได้ง่ายนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ เป็นกระดาษลูกฟูกกระดาษลังเนี่ยแหละครับ ก็ไปหาซื้อตามร้านโชห่วยก็ได้ ใบละบาท2บาทกระดาษลังเบียร์อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ ให้เราตัดตามความยาวอย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ วัด ด้านข้างตามความสูงนะครับตัดให้มัน พอดีพอดีนะครับ ประมาณนี้ เพื่อใส่เข้าไปแล้วก็มันจะรับแรงกดได้ดีนะครับให้ตัดตามแนวนี้นะครับ ดูนะครับแนวเส้นของกล่อง ถ้าตัดตามแนวขวางมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะรับแรงไม่ได้ถูกกดแล้วมันจะบี้ลงมาอย่างนี้นะครับ ถ้าแนวนี้ ถูกกดแล้วมันจะ ยุบยากนะครับ ยิ่งหลายๆชั้นเนี่ย โอ้โหรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้เป็นทริคอีกทริคหนึ่งที่ผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับสำหรับการส่งของที่มันแตกหักได้ง่ายนะครับ แล้วก็วางลงไปครับวาง ล้อมๆของเราไว้ ประมาณนี้นะครับ อย่าไปคาดหวังเฮ้ยของถึงปลายทางแล้วมันของเสียหายแล้วไปโทษ ไปรษณีย์นะครับคือผมก็เห็นใจทางไปรษณีย์นะครับวันหนึ่ง ส่งของไม่น้อยนะครับเป็นร้อยเป็นพันๆกล่องนะครับ เขาจะมาดูแลของเราให้ดีที่สุดนี่มันเป็นไปได้ยากนะครับเราต้องเซฟตั้งแต่ต้นทางของเราเองนะครับ นี่นะครับวางลักษณะนี้จะใช้กระดาษยัดอีกก็ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับผมก็ไม่ได้โทษใครนะครับเวลาของถึงปลายทางแล้ว ของเสียหายนะครับ หรือของหาย ของมันถูกขโมยออกไปนะครับจากกล่องว่าง่ายๆเถอะ ไม่รู้ว่าใครขโมยเหมือนกันนะครับระหว่างทาง ผมจะแพ็คให้เขย่า เขย่าแล้วฟังเสียงไม่ออกนะครับว่าข้างในมันมีของใหญ่หรือของเล็กนะครับ พยายามแพ็คเขย่าแล้วอย่าให้มีเสียงนะครับหรือมีเสียงให้น้อยที่สุด โอเคนะครับผมก็จะแพ็คประมาณนี้ คือคนที่ส่งของแล้วมีเจตนามุ่งร้ายครับเขา ส่งของบ่อยนะครับบางทีแค่เขย่า เขามีทักษะครับจะพอทราบเลยว่าข้างในนี่เป็นอะไรนะครับ การแพ็คของก็เช่นเดียวกันผมแพ็คมาเป็นร้อยเป็นพันพันกล่องแล้ว มันก็จะมีทักษะนะครับก็จะมีประสบการณ์ ต่างๆนะครับว่า มันต้องมีเทคนิคตรงไหนบ้างโอเคนะครับบนกล่องเราต้องมี ผู้ส่งแล้วก็ผู้รับนะครับ ผู้ส่งผมจะใช้เป็นการสแตมป์นะครับ อย่างนี้นะครับ ผมทำตรานี้มาประมาณ ราคาอยู่วิ่งประมาณ400บวกลบนะครับ ใหม่ๆอาจจะเขียนเอาก่อนก็ได้นะครับ แพงพอสมควร แต่ถ้าเราขายระยะยาวมีตัวนี้ก็ช่วย ย่นระยะเวลานะครับ โอเคนะครับอ่ะทั้งผู้ส่งแล้วก็ผู้รับ สิ่งที่ต้องมีนะครับ ต้องมีชื่อ มีบ้านเลขที่ มีหมู่ มีถนน มีตำบล อำเภอ หรือแขวงเขต จังหวัด รหัสไปรษณีย์ ควรจะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ ทั้งผู้ส่งแล้วก็ผู้รับ บางคนเนี่ยผู้ส่ง ไม่เขียนอะไรเลย หรือเขียนแค่เบอร์โทรศัพท์ กรณีที่ของไปที่ปลายทางแล้วถูกตีกลับมาเนี่ย เขาจะส่งกลับมาที่ต้นทางไม่ถูกนะครับ เราควรจะมีชื่อ มีบ้านเลขที่ชัดเจน มีหมู่ มีถนน มีตำบล มีจังหวัด แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ บางทีเนี่ยเบอร์โทรศัพท์บางท่านไม่อยากให้นะครับ กลัวเราโทรไปก่อกวน ไม่ต้องกลัวนะครับ พ่อค้าแม่ค้าไม่โหดร้าย ไม่ได้โทรไปขายประกันอะไรนะครับ คือถ้าของมีปัญหาถูกตีกลับมาเนี่ย เบอร์โทรศัพท์เนี่ย ช่วยท่านได้นะครับโอเค ผมก็จะเขียน ที่ปลายทาง ชื่อผู้รับผมก็จะบอกการส่งมีส่งแบบส่งธรรมดา ผมก็จะเขียนแบบธรรมดา หรือถ้าส่งแบบ EMS ผมก็จะเขียนแบบ EMS เขียนกำกับไว้นะครับ เขียนไม่เขียนก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ผมจะเขียนทุกกล่อง แล้วก็มีชื่อนะครับ มีชื่อ ผู้รับ นะครับ คุณอะไรก็ว่าไปนะครับ คุณกอไก่ บ้านเลขที่ 99/9 ถนน เทศบาล 1นะครับผม ตำบล อำเภอ จังหวัดต้องมีนะครับอำเภอเบอร์จังหวัด แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เบอร์โทร เน้นย้ำนะครับพยายามขอลูกค้าเบอร์โทรนะเวลาของตีกลับมาเนี่ย บางคนส่งของ ทีนึงเนี่ยเป็น หลายสิบกล่องนะครับ ส่งของไปแล้วเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยมันไล่ตามลำบากนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ ถูกตีกลับมา เราก็จะโทรตามเบอร์โทรที่ท่านให้ไว้นะครับ ก็บางท่านลูกค้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็ ช่วยแจ้งเบอร์โทรศัพท์แก่พ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ รหัสไปรษณีย์เขียน ให้ครบถ้วนนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ทำการ แปะหน้ากล่อง อีกเทคนิคนึงนะครับ เวลาหน้าฝน ฝนตกมาโดนหน้ากล่องเนี่ย บางทีหมึกตรงเนี้ย เลอะเลือนไปเลยนะครับ เท่าที่ผมเคยเจอเนี่ย ไปรษณีย์พอไปถึงปลายทางปุ๊บ มันมัวไปหมดนะครับ ส่งไม่ถูกของตีกลับอีกครับ เสียเวลาเสียตังค์กันอีก ให้ทำการใช้เทปใสนะครับ แปะ นะครับ แปะ บริเวณนี้นะครับ ชื่อผู้รับเนี่ยสำคัญ ฝนตกโดนน้ำซึมมันก็ ไม่มีผลนะครับ ตรงนี้เราใช้เทปแปะแล้ว ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งทริคนะครับ นอกจากทริคการกระแทกด้านใน โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้อง มัดเชือก ไปรษณีย์บางที่นะครับ ถ้าไม่มัดเชือกเนี่ย คุณโดนบวกอีกนะครับ บวกค่ามัดเชือก ให้ทำการมัดเชือกให้เรียบร้อยนะครับ ให้แข็งแรง ก็มีทริคอีกเช่นเดียวกันนะครับ การมัดเชือก ผมจะมัดอย่างนี้นะครับ ตั้ง ฝั่งชื่อที่อยู่เนี่ยหันเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็เอาเชือกอ้อมเข้าด้านหลัง แล้วก็เผื่อระยะนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้ไขว้กันนะครับ อ้อมด้านหลังเสร็จแล้วไขว้กันลักษณะนี้นะครับปึ๊บ เป็นกากบาทอยู่ที่ด้านหน้ากล่อง แล้วก็โยง อ้อมไปด้านหลังนะครับ ทั้งสองเส้น นี่นะผมเผื่อเชือกไว้แล้ว นะยาวประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เผื่อไปประมาณนู้น ให้มันเลยกล่องนิดนึง นะครับ อีกทริคนึงนะครับ ให้มัดให้แน่น หลังจากนั้นนะครับ เชือกจะอยู่ลักษณะนี้ ให้ทำการสอด เชือกมาด้านล่าง ฝั่งนี้โยงกลับมาด้านล่างนะครับ ฝั่งนี้เช่นกันนะครับ ยกเส้นนี้ขึ้น ก็สอดเส้นนี้ไปด้านล่าง ผมจะทำช้าๆนะครับ ตรงนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็ให้ดูนะครับเนี่ย เส้นนี้อ้อมโค้งมานะครับ เส้นบนก็อ้อมโค้งกลับไป ตรงนี้ก็เว้นประมาณ1นิ้วนะครับ เว้น หลังจากนั้นก็ดึงขึ้นมาปุ๊บ ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ ดึงอย่างนี้นะครับ มันจะรูด เข้าหากันนะครับปุ๊บ มัด1ทบ2ทบ3ทบนะครับ จะสังเกตว่าเชือกตรงนี้จะแน่นมากนะครับ ดีดดังแป๊กแป๊กแป๊กเลยนะครับ บางคนมัดไม่แน่นนะครับ หลวม ไปถึงหลุดเชือกหลุดอีกนะครับ ก็กล่องมันก็จะไม่แข็งแรงนะครับเทคนิคการมัดนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ เก็บให้เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ การแพ็คส่ง หลังจากนั้นเราก็ขยับเชือกอย่าให้บังชื่อที่อยู่นะครับ แค่นี้นะครับ ไปถึงไปรษณีย์เราก็ยื่น แล้วก็จ่ายตังค์เฉพาะค่าส่งอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเสียค่ากล่อง ค่าเชือก ค่าแรปแล้วนะครับ ก็จะรวดเร็วทั้งเราแล้วก็ทั้งไปรษณีย์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ค่อนข้างยาวนะครับเพราะผมก็จะบอกเทคนิคทุกอย่างนะครับที่เจอมาที่ได้ประสบ มากับตัวเองนะครับ แล้วก็วิธีแก้ไขนะครับ โอเคนะครับ การแพ็คกล่อง ของส่งไปรษณีย์ก็มีขั้นตอน เท่านี้นะครับ ส่วน อุปกรณ์พวกนี้ผมไม่ได้มีขายนะครับ ก็ ใครสนใจก็ search ตามอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ